สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูกระทะบรรทุกนะครับ กระทะบรรทุกเนี่ยจะมีหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระทะเหล็ก หรือว่าจะเป็นล้อแม็กอลูมิเนียมนะฮะ กระทะบรรทุกหรือล้อแม็กบรรทุกเนี่ยนะครับนะฮะก็มีส่วนสำคัญในการรับน้ำหนักนะ เราก็เลือกเอามาใช้งานให้มันตรงกับ ที่เราต้องการเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยบรรทุกหนักนะบางคนบรรทุกเบา อย่างเช่นรถคันนี้เนี่ยเขาบรรทุกเบานะครับ น้ำหนักไม่เกิน สองสาม ตันอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ใช้กระทะบรรทุกเป็นกระทะเหล็กได้นะครับ แต่ว่า กระทะบางชนิดเขาก็จะมีความหนาบางไม่เท่ากัน มีความแข็งแรง มีความรับน้ำหนักเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ เช่นคันนี้เขาบรรทุกประมาณสักตันกว่าสองตันอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเขาก็ใช้กระทะบรรทุกที่มันค่อนข้างที่จะบางได้ แต่ว่าราคามันก็จะถูกนิดนึงเนาะถ้าเราจะไปใช้กระทะดีๆหนาๆเหนียวๆแข็งๆทนๆคู่ละเป็นหมื่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มกันนึกออกไหมครับ เพราะว่ารถเพลาเดิมเนี่ยเขาบรรทุกไม่เยอะอยู่แล้วนะฮะเขาก็จึงเลือกใช้กระทะที่ราคาถูกก็ได้ คู่หนึ่งนะครับ ถ้าอย่างอย่างล้ออย่างเงี้ย คู่หนึ่งก็ไม่เกิน สองพันห้าร้อย สามพัน อย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ ใช้คู่ละ สองพันห้าร้อย สามพัน ก็ได้แล้วนะก็บรรทุกได้เนาะเขาก็รับน้ำหนักได้ประมาณสักสองตันสามตันก็พอรับไหว แต่ถ้าเกิดถ้าจะทุกมากกว่านี้ เราก็ต้องเปลี่ยนกระทะให้หนาขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ คันนี้ใช้ขอบสิบสี่ครับ เอ็กซ์ ซี ดี ขอบสิบสี่นะ ฉีดน้ำยามา โอ้โห ยางดำเฮื่อมเลย <laughs> จะให้เพื่อนๆดูการเสริมแหนบครับนะฮะเสริมแหนบเข้าไปสี่แผ่นนะครับ เป็นแหนบสิบสองมิลสี่แผ่น คันนี้เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมจะทำทรงแหนบให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันใหม่นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าทรงแหนบนี้ไม่สวยเลยนะครับ <laughs> เออเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมจะจัดใหม่ให้สวยนะครับ ก็บรรทุกได้ครับนะมีของเดิมอยู่นะครับอ่าแหนบชิ้นบน ที่เอามาขั้นกลางก็เป็นแหนบของเดิมชิ้นล่างก็เป็นของเดิมติดรถนะครับนี่ฮะ สองตันสามตันก็พอได้นะครับ ทรงของรถไททันนะครับเขาก็จะเป็น ทรงโค้งเนาะทรงซุ้มเขาเนี่ยนะครับ ทำใส่ย่อได้สบายเลยสวยเลยนะฮะเพราะว่า ซุ้มล้อเนี่ยเวลาที่มันโค้งเนี่ยมันจะทำให้การเซ็ตรถง่ายขึ้น แต่การเซ็ตรถที่ยากนะ การเซ็ตรถที่ยากเนี่ยจะมีอยู่รุ่นหนึ่งในตอนนี้ก็คือรีโวนี่แหละครับนะฮะรีโวซุ้มเขาจะค่อนข้างไม่โค้งกลมอย่างนี้นะครับ ตามรูปยางเนาะรีโวก็จะซุ้มมาแล้วก็จะมาตรงหน่อยๆนะครับ มันจะทำให้ถ้าเซ็ตไม่ดีเนี่ยทำให้ยางติด ซุ้มล้อได้นะครับเวลาเซ็ตรถรีโวก็ต้องเซ็ตให้ดีนะฮะ เอาเป็นอันว่า เพื่อนๆนะครับ เวลาจะปรับแต่งรถก็พยายามเลือกนะครับ เลือกอุปกรณ์ในการที่จะเอามาใช้งานเนี่ยให้มันเหมาะสมเนาะอย่างเช่นคันนี้เนี่ยเขาบรรทุกน้อยเขาก็ใช้กระทะคู่ละ สองสามพันได้ก็ถูกตามที่ เราต้องการนะก็คือเราไม่ต้องไปซื้อของแพงเอามาใส่ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อของแพงเอามาใส่มันก็เกินความจำเป็นนะครับ ส่วนลูกยางรองแหนบอันนี้เรามีขายนะครับ เพื่อนๆครับ ลูกยางรองแหนบเนี่ยเหนียวทนมากนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ลูกบางหนึ่งร้อยบาท ลูกหนาก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้น ใช้เหนียวใช้ทนใช้นานอ่า ตอนนี้บรรทุกมาก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย โลครับ ก็ไม่เยอะนะ แหนบก็แอนลงไปนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะฝากช่วงล่างไว้ด้วยนะครับเนี่ยฮะบรรทุกไม่เกิน สองสาม ตันก็ช่วงล่างก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ